ไปหาอะไรกินดีกว่าไป เฮ้ยนี่ไงร้านอาหารไทย ที่นี่ปารีสนะครับ มีร้านอาหารไทยในปารีสด้วยไปดูเมนูกันดีกว่า อ้าวโซนตัวได้กินแล้วได้กินแล้ว ต้มยำกุ้ง24 ยูโรเดี๋ยวคิดตังค์ลองคิดดูก่อนนะ
ไปกินแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 24 ยูโร
อ่า
24คูณ37 888 บาท ส้มตำ ก็24 ยูโร888อันนี้ผัดไทย ผัดไทย ไม่มีผัดไทยเหรอนี่ไงผัดไทย17 ยูโร ผัดไทย17 ยูโรคูณ37 629 บาท
โอ้ my god <laughs>
โอ้ my god ส้มตำที่บ้านจานละ35
ไป <laughs> ที่นี่ปารีสค่ะ
ไป ลองไปชิมดู
จัด
ผัดกะเพราหมู กับต้มยำกุ้งครับ
ก่อนกลับไทยวันพรุ่งนี้